นี่สวยอ่ะ <laughs>
คุณแพรวเลือกไว้ก็ไว้ครับผม เขาเอาแมทกับเธออะไรที่เหมือนเธอเอาเหมือนกัน
ฮะ
เอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
วันนี้ไปซื้อสูตรเหรอ
พี่ว่าเราขายกางเกงเฉยๆ
มานั่งนี่ทำไม
เดี๋ยวพี่เตรียมชุดให้ก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะ
พี่ว่าเอาสูทใหญ่พี่ตุ๊กค่ะ
เราไปโรงเรียนกี่โมงเนี่ย
อืม
ทัน
กำลังทำให้คุณ
ทันทัน
สี่โมงครึ่ง
จริงๆอันนี้ก็สวยนะ
ฮะ ป้าเธอนัดตัดผมสี่โมง
ดู ยังมีเกาหลีอยู่
เธอไปสี่โมงครึ่งยังไง
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ไม่ได้นะเรานัดร้านไว้แล้ว
ครึ่ง
เดี๋ยว
แม่เอาชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
เดี๋ยวให้พี่เจมส์นะครับพี่เจมส์
ใช่
แล้วก็ สีขาวอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดไทย
ใช่
เอาชุดไทยด้วย
เอาเอาไง
เรามาไม่ที่สามชุดนะเราได้ชุดไหนบ้าง
แล้วแต่
อ๋อเอาเอาชุดไทยชุดหนึ่ง เอาชุดไทยชุดหนึ่ง
ชุดไทยคุณอยากได้เป็นสบายพวกโบราณหรือว่าอยากดูเป็นโก้เป็นเสื้อ เอ่อเป็นผ้าไหมแขน
แต่ว่าสถานที่มัน